สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องณดาจะมารีวิวรีวิวกล่องเก็บฟันน้ำน
โอเคมาซื้อมาจากแอปสีส้มๆ
ม
มาเรามาเปิดดูกันเลย
ฮะแอปมีมีแอปสีส้มๆด้วยเหรอ
เออ บอกแอปสีส้มคนเขารู้ นี่ เป็นเลือกเป็นของผู้หญิงมางี้เปิดอย่างนี้ หวังว่าข้างในคงจะอยู่ดีนะ อ๋อ โอเค
ไหนเป็นยังไง
ค่ะ
โอ้โห โอ้โห
ณดามานั่งข้างแม่มา มาดูมา อยากดูมานั่งข้างแม่มา อ่า ก็จะมารีวิวให้ดูนะคะ ซื้อมาก็ประมาณ เจ็ดสิบ บาท ไม่รวมค่าส่งนะ ก็จะมีโปรไฟล์ให้เราเขียนชื่อ เขียนวันเกิด น้ำหนัก ส่วนสูง อะไรของลูกๆเราอะนะคะ แล้วก็ตรงนี้ ว้าย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่ใส่ฟันน้ำนม อื้อหือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ฟันน้ำนมจะมีทั้งหมด ยี่สิบ ซี่ ตรงนี้ค่ะ ไปทำความสะอาดมานิดหน่อย เพราะมันมีผงขี้เลื่อยอยู่ ส่วนอันนี้เป็นฟันซี่แรกของน้องณดาที่หลุดออกมา ของณดาที่เขาอยู่อย่างนี้ เนี่ย นะกล้องไม่โฟกัส นี่ นี่คือฟันล่างของน้องณดานะ ปึ๊บ และนี่ก็คือ นี่ก็คือน้องณดา ฟันซี่ที่หลุดก็คือเห็นไหม เขาฟันหลอไปแล้วไหนณดาเนี่ยฟันเขาหลุดไปแล้ว ก็คือซี่นี้ ไม่เห็นลูก นี่คือฟันล่างที่เขาหลุดไปแล้ว หลุดเมื่อวันที่เจ็ด หลุดเมื่อวันที่เจ็ด วันนี้วันที่เก้า แม่ก็เลยสั่งกล่องใส่ฟันน้ำนมมา นี่ไง ฟันเขาหลุดไปแล้ว ตอนหลุดเป็นยังไงคะ เล่าให้เพื่อนฟังสิลูก
กินกำลังกินอุด้งอยู่แล้วรู้สึกเลยว่ามันแบบหลุดอ่ะ
รู้สึกเลยว่ามันหลุดออกมาแล้ว
คือคือหลักมันก็มีความรู้สึกไง รู้สึกเหมือนแบบมีอะไรหลุด
อืม แล้วมันเจ็บไหมตอนนั้นเจ็บไหมลูก
ไม่เจ็บสักนิดแต่เลือดออก
แต่เลือดออกนิดนึงแบบซิบๆอะเลือดแบบ
ไม่ ไม่แปลกไม่แปลกหรอกที่เลือดจะออก เพราะว่าว่าเขาจะ ไม่ไหม ที่ ตรงตรงที่ฟันน้ำนมมาเสียบมาไอ้ถ้าเกิดตรงนั้นน่ะไม่มีมีรูใช่ไหมแล้วฟันอันแท้จะขึ้นมาได้ไง
อ๋อ โอเค หนูเข้าใจว่าอย่างนั้นใช่ไหม
และ แล้วในนั้นมันก็ต้องมีเลือดมันไม่แปลกหรอก
อืม โอเค
ต้องส่วนว่างมันก็จะต้องมีเลือด
อืม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวให้ดู น้องณดาอาจจะมีฟันผุบ้างนิดหน่อย ซึ่งก็แปรงฟันเต็มที่แล้ว แต่มันก็ยังผุอยู่เพราะว่ากินขนมมานิดหน่อยใช่ไหมลูก
ใช่
ค่ะ เมื่อกี้นี้ก็แม่ไม่รู้ เพิ่งครั้งแรกเหมือนกันเข้าใจผิด เข้าใจว่าอันนี้ฟันคู่หน้า อย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่นะ เราต้องดูอย่างนี้ คู่หน้าคือคู่นี้ คู่หน้าคือคู่นี้ นี่คือฟันล่าง แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นฟันบน เดี๋ยวเราต้องเอาฟันนี้มาใส่ตรงช่องนี้ นี่คือฟันล่างขวาของน้องณดานะ เมื่อกี้แม่บอกผิดไปหน่อยล่างบนบนล่าง นี่คือฟันฟันล่างขวา อ่าเดี๋ยวแม่จะใส่ไปในกล่อง ก็ต้องใส่ ใส่อันนี้ ใส่เข้าไปในนี้ เนี่ยฟันที่เขาโยกคือซี่นี้ นี่นะ นี่ ซี่เนี่ยโยก เริ่มโยกนิดนิด